สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อนะคะจะมารีวิวเกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้ากับการใช้ timer นะคะ รถไฟฟ้าของเรานะคะจะเป็นการชาร์จแบบไฟบ้าน 220 โวลต์นะคะ วิธีการชาร์จเป็นยังไง มาชมในคลิปได้เลยค่ะ เรานะคะจะแถมแท่นชาร์จให้ลูกค้านะคะ ซึ่งแท่นชาร์จตัวนี้นะคะ ก็จะมีรูนะคะ เต้าเสียบนะคะสำหรับเสียบกับรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งเต้าเสียบตรงนี้นะคะ วิธีการเสียบก็ง่ายมากเลยนะคะ เสียบนะคะ1ทีค่ะ พอเสียบเสร็จแล้วนะคะ ตรงไฟปลั๊กไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นเต้าเสียบนะคะ เราจะแถม timer ให้ลูกค้า timer ตัวนี้ใช้ยังไงนะคะ เวลาชาร์จนะคะ สามารถตั้งเวลาชาร์จได้ค่ะ ปกติการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 6 ชั่วโมงนะคะ วิธีการชาร์จก็คือจะมีตัวขีดตัวนี้นะคะ เราก็ต้องหมุนนะคะ เพื่อจะปรับนะคะ ให้ไปที่ชั่วโมงที่เราจะตั้ง สมมุติว่าเราจะตั้งที่ 6 ชั่วโมง ขอโทษทีค่ะ ขอไปอีกรอบนึงนะคะ ก็คือให้ตรงนี้มันอยู่ที่ 6 นะคะ 6 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ใช้แท่นชาร์จนะคะ เสียบกับ timer ได้เลย พอเสียบเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เต้าเสียบตรงนี้เสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยค่ะ วิธีการเสียบกับปลั๊กไฟบ้านนะคะ จะเสียบต่อตรงหรือว่าเสียบกับสายชาร์จโป๊ไฟก็ได้นะคะทีนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ชาร์จนะคะ มันจะมีแถบ แท่นชาร์จจะขึ้นแถบ2สีนะคะ สีแดงกับแดง ถ้ากรณีว่ามันเต็ม มันจะขึ้นแดงกับเขียว แท่นชาร์จนี้จะตัดอัตโนมัติค่ะ แต่ timer จะช่วยอะไร กรณีว่าแท่นชาร์จมันตัดก่อน timer ก็คือ 6 ชั่วโมงมันก็จะตัดด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมันจะ save นะคะ 2 ชั้นเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยกับลูกค้าค่ะคำถามคือไม่ใช้ timer ได้ไหม ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ แต่เพื่อความปลอดภัยควรจะใช้คู่กันนะคะ ลูกค้าค่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าการชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้าทำยังไงนะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถ inbox หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะ ตามที่อยู่นี่เลยค่ะ วันนี้ต้นอ้อขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามคลิปใหม่ในต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ